แนะนำว่าดอกดาวเรืองนะคะ ควรปลูกรวม ได้มาหนึ่งหัวนะคะ ตัวที่เราเพาะ When you come on over here.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BeeVachira ค่ะ วันนี้เราจะมาจัดแปลงผักแล้วก็ปลูกผักที่เพาะไว้กันค่ะ
บอกเลยนั่นให้เป็นซิกแซกนะ เพราะเดี๋ยวเราจะลงถั่วเขียวนะคะ แล้วก็
That one came undone.
แตงกวา It's okay, you go criss cross, it will come up. อันนี้เป็นเชือกที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะปกติเห็นใน YouTube นะคะ ให้ใช้ไอตัวเชือกสีน้ำตาลเนาะ แต่อันนี้มี <laughs> อยู่ที่บ้านนะ ก็เลยไม่อยากจะซื้อนะ ก็เลยใช้ของที่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาลงเสาตรงนู้นกันนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะนั่นจะเป็นแตงกวา
แปลงนี้นะคะเราจะลงถั่วลันเตากันค่ะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งที่แลนดอนกำลังทำอยู่นะคะ เรา plan ว่าจะลงแตงกวากันค่ะ ทำผักสวนครัวปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะค่ะ ส่วนตัวจะชอบจัดแจงทำสวนผักอยู่แล้ว แล้วก็น้องแลนดอนเนี่ยจะมาช่วยเป็นประจำเลยค่ะ
They haven't even gotten their first leaves yet.
เดินไปเอาต้นกล้าจะมาเพาะลงแปลงผักนะคะ แต่แลนดอนทวงไว้ ก่อนว่า
Oh yeah, those ones might...
ต้นที่ เราจะมาปลูกนะคะ
Well, I don't know if we did.
ยังไม่มีใบเลยนะคะ
I don't know. Did we? You sure those ones are going to be ready? They don't even have a leaf yet. Oh, never mind. Those are green beans. Okay.
อันนี้ก็เป็นตัวที่เราเพาะในรังไข่นะคะ ก็งอกออกมาแล้วนะ
<laughs> This one's having a pea on it.
I know it's growing.
They're ready. <laughs> They're like... Yeah.
เดี๋ยวให้แลนดอนลง green bean นะคะ Alright, buddy, here.
I got it.
So this one, this guy are the same green bean.
This guy's stem is snapped.
อันนี้เป็นตัวที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงในแปลงทั้งหมดเลย นี่ก็เป็น พริกนะ เดี๋ยวเรามา วางแพลนกันนะว่าอะไรจะลงในแปลงไหนนะ ฮาลาปิโน่นะคะ แล้วก็มีดอก ดาวเรือง เขาแนะนำว่าดอกดาวเรืองนะคะ ควรปลูกรวมกับผัก เพราะว่ามันจะกันแมลงได้หลายชนิดนะคะ ก็เดี๋ยว เอามาลง ดาวเรืองนะคะ แล้วก็ อันนี้อะไร อันนี้สปาเกตตี้สควอชนะคะ สควอช อ่ะ Landon squash we got squash right here and อันนี้น่าจะเป็นพริก นะคะ ไม่แน่ใจว่าพริกอะไร อ๋อโอเค อันนี้แตงโม มีแตงโมด้วย ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนนะ พาสลีย์นะคะ Italian parsley แล้วก็มี Brussels sprout นะ เดี๋ยวเราลง ไว้แปลงข้างหน้ากับ celery นะ celery นะคะ แล้วก็มี cucumber แตงกวา แล้วก็อันสุดท้ายเป็นซูกินี่นะคะ Yellow summer squash ไม่ใช่ซูกินี่สิ squash เดี๋ยวเราไปลงแปลงนู้นกัน นี่รากที่รอคอยในรังไข่นะคะ รากองุ่นนะคะ 2 3อันนี้ลองดึงก่อนหน้านี้มาแล้วนะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ ขนาด กำลังพอดีอะพอได้ใช้ อันนี้ใหญ่หน่อย
ระหว่างทำสวนอยู่นะคะแลนดอนก็ไปเจอตัวตุ่นนะคะ อยู่ในแปลงผักของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นลูกของตัวตุ่นนะคะ ตัวตุ่นนี่มันจะกินรากผักของเรานะคะ แลนดอนจับเอามาโชว์ทุกคนในบ้านเสร็จแล้วก็เอาไปปล่อยที่ป่าหลังบ้านค่ะ เย็นนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ 40 ปีของน้องสาวพ่อแม่นะคะ เราก็อาสาทำ cake pop นะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองทำ cake pop เอง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ตัวเค้กนี่เราอบในแม่พิมพ์ของ cake pop นะคะ ก็จะได้รูปร่างมาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตกแต่งส่วนเกินของเค้กออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ถุงนะคะ แช่ในช่องฟรีซประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนนำมาเคลือบช็อกโกแลตค่ะ พอครบ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้ละลายแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเค้กออกมาเคลือบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็หมุนๆนิดนึงนะคะ ให้ช็อกโกแลตเนี่ยเคลือบจนทั่วก้อนเค้กนะคะ แล้วก็ส่วนเกินเนี่ยตกลงไปในถ้วยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองทำ cake pop นะคะ ก็ยังไม่ค่อยชิน ส่วนตะกร้าที่เราใช้ในการปัก cake pop นะคะ มันก็ปักไม่ค่อยอยู่นะ เป็นอุปกรณ์ที่เรา improvise นะคะ ก็คือหาอะไรได้ในห้องครัวก็เอามาใช้ก่อนนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ เราก็โรยสีน้ำตาลเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีธีมงานของวันเกิดเขานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลที่เราใช้นะคะ บังเอิญว่าเจอกล่องรองเท้าในตู้เก็บของนะคะ ก็ได้ฝากล่องรองเท้านี่แหละค่ะ มาใช้ในการปัก cake pop ของเราค่ะ ใช้ได้ดีทีเดียวเลย น้องไลล่าแนะนำว่าให้เอาโอริโอมาบดนะคะ แล้วก็มาโรยหน้า cake pop นะคะ มันจะได้เป็นรสของคุกกี้แอนด์ครีมนะคะ ซึ่งเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ